เปิดกรุลูกรักมอยส์เจอไรเซอร์สำหรับคนเป็นสิว ก็คือ La roche-posay แบรนด์อันดับหนึ่งที่ตอบโจทย์คนหน้ามันพร้อมกับฟื้นบำรุงผิว สูตรนี้การันตีด้วยแพทย์ผิวหนังทั่วโลกครอบคลุมสาม stage ของวงจรสิวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ว่าอีกหนึ่งมอยส์เจอไรเซอร์สำหรับคนเป็นสิว ซึ่งเป็นลูกรักของหมอว่าติด top three เลยนะคะ ก็คือตัว La roche-posay effaclar duo Plus สูตรนี้นะ คือตอบโจทย์คนเป็นสิวแล้วก็คนผิวมัน คุณคุณที่ติดตามหมอจะรู้ว่าหมอใช้มาตั้งแต่เขาเป็นสูตรเก่าอยู่เลย จนตอนนี้พัฒนามาเป็นสูตรใหม่นะคะ ที่ตอบโจทย์สาม stage ของวงจรสิว ก็คือสามารถลดปัญหาสิวผิวมันรอยดำสิวนะคะ รวมถึงลดการเกิดสิวใหม่ด้วย คือเขาสามารถทำได้ครบจบในหลอดเดียวเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยชื่อเต็มๆของเขาก็คือ La roche-posay effaclar duo Plus Corrective Unclogging Care Anti-Imperfection นะ อย่างที่บอกไปว่าเขาสามารถทำงานได้ครบจบทั้งสามวงจรสิว โดยหมองจะแยกเป็นสาม stage นะคะ เพื่อความเข้าใจง่าย stage แรกเนี่ยเขามาลดการเกิดสิวนะคะ โดยไปลดความมันบนใบหน้านะคะ สารที่ใช้เรียกว่า Zinc พี ซี เอ นะ หลายๆคนคุ้นเนอะ มาลดความมันส่วนเกินลดการอักเสบก็ลดการเกิดสิวได้นะ เราจะเห็นว่าเขาเป็นสารที่ได้รับความนิยมในสกินแคร์เพื่อใช้ในการรักษาสิว ใน stage นี้นะคะเขามีซิลิกาซึ่งมาเสริมฤทธิ์ Zinc พี ซี เอ อีกแรงหนึ่งด้วย ใน stage ที่สองเนี่ยค่ะจะเป็นเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงสิวละ เขามีสารที่ชื่อว่า CAPRYLOYL SALICYLIC AC นะคะ ซึ่งเป็น แอล เอช เอ สารตัวนี้พัฒนามาจาก บี เอช เอ ที่ชื่อว่า Salicylic Acid นะ ซึ่งจะบอกว่าดีเลยคุณ เพราะว่าเขาอ่อนโยนกว่า แล้วก็ยังสามารถผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกที่ตายแล้วให้หลุดออกไป มันทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ซึ่งหลายๆงานวิจัยเนี่ยก็พบว่า แอล เอช เอ ตัวเนี้ยมีความอ่อนโยนนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็มีไนซินาไมด์ที่มาช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ลดรอยดำสิวช่วยปลอบประโลมผิวอีกแรงหนึ่งด้วย ใน stage นี้ยังมีสารที่ชื่อว่าโปรเซรานะคะ ที่มาช่วยลดรอยแดงจากสิว ซึ่งเป็นรอยแดงที่เกิดจากการอักเสบได้ด้วยนะ ใน stage สุดท้ายจะเป็นเรื่องของการเน้นแล้วก็ฟื้นบำรุง skin microbiome ซึ่งถ้าสภาพผิวของเรามีความสมดุลของ skin microbiome นะคะ ก็คือมีพวกเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม มันก็จะไม่ค่อยกลับมาเป็นสิวอีกคุณคุณเขาใช้ Aqua Porceae Fuformis นะคะ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ La Roche-Posay นะ เขามาช่วยปรับสมดุลผิว โดยการนำเชื้อชนิดดีที่ชื่อว่า Wittiosila เนี่ยมาหมักกับแมนโนสนะ แมนโนสก็เป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งเนาะทำให้เขาได้สารที่มีความเฉพาะซึ่งสามารถลดการอักเสบนะคะ แล้วก็ต้านเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย นอกจากนี้ยังเสริมฤทธิ์ด้วยตัว salicylic acid คุณคุณที่มาช่วยผลัดเซลล์ลดความมันนะคะ แล้วก็มีตัว piroctone olamine ที่มันลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียอีกแรงหนึ่ง ที่สำคัญคุณคุณเขาทดสอบผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ด้วยให้อาสาสมัครทามอยส์เจอไรเซอร์สูตรนี้ที่ใบหน้าข้างใดข้างหนึ่ง ให้ทาวันละสองครั้งเทียบกับยาหลอกนะคะ พบว่าสามารถช่วยลดการอักเสบลดรอยดำรอยแดงสิวซึ่งน่าสนใจเลย เป็นสูตรที่มีส่วนผสมของน้ำหอม เพราะฉะนั้นคุณคุณที่กังวลเกี่ยวกับน้ำหอมก็ต้องมีการ test ที่ท้องแขนก่อนใช้เนอะ เดี๋ยวหมองให้ดูตัวเนื้อครีมเขานะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นออกแนวสีแบบขาวขุ่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเวลาเกลี่ยนะคือเกลี่ยง่ายเลยคุณคุณ คือเนื้อเขาไม่ได้หนักอะค่ะ แต่ว่าหลังใช้เนี่ยผิวยังชุ่มชื้นอยู่คุณจะเห็นว่าเวลาหมองทัชอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหนอะ เห็นไหม เออ skin feel ดีแล้วก็คือค่อนข้างซึมไวนะคะ แล้วกลิ่นก็ดีนะ หอมมันอ่อน ตัวหลอดเองก็กระทัดรัดนะคะ พกพาไปไหนมาไหนง่ายหมอค่อนข้างชอบนะ สูตรนี้หมอก็ทดสอบคล้ายๆกับสูตรเดิมนะคะ ก็คือทาเช้าเย็นเลย ใครที่ใช้ให้ลองสังเกตดูนะ อย่างของหมออะผิวมันน้อยลง สิวใหม่ก็ไม่ค่อยขึ้น อย่างช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยหน้าเราจะค่อนข้าง sensitive ใช่ไหมของหมออะโดยเฉพาะบริเวณคางนะคะหมอก็ว่าเออประจำเดือนรอบเนี้ยสิวเม็ดใหญ่ไม่ขึ้น แต่ก็จะเหมือนจะมีลักษณะของสิวอุดตันที่กำลังจะอักเสบแบบแค่เล็กๆนิดเดียวนะคะ ซึ่งไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน เพราะก่อนหน้านี้จะบอกว่าเวลาที่นอนดึกคือหมอสิวบุกชัดเลย ซึ่งเวลาที่ใช้ก็ไม่ได้รู้สึกแพ้ระคายเคืองหรือว่าคันยุบยิบนะคะ ถือว่าโอเคหลอดนี้นะคะคุณขนาด สี่สิบมิลลิลิตรนะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คุณคุณที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้หลายช่องทางเลยนะคะ มี Watsons มี Lazada Shopee ก็มี มีที่เว็บไซต์ของ La Roche-Posay เองนะคะ แล้วก็ที่ Konvy ก็มีเหมือนกัน สูตรใหม่ที่เขาพัฒนาเนี่ยมันก็ถือว่าส่วนผสมค่อนข้างโอเคนะคะ ก็คือจัดการสิวได้ทั้งสาม stage เลยนะคะ ตั้งแต่ปัญหาสิวสิวอักเสบใช่ไหมคะ ยันไปจนถึงการยับยั้งการเกิดสิวใหม่คนที่มีปัญหาสิวซ้ำซาก เอ๊ะ ลองมาหลายสูตรแล้วยังไม่โอเค อันนี้หมอก็มองว่าน่าใช้นะ น่าลอง ใครที่เป็นปัญหาเรื่องรอยดำรอยแดงสิวเนี่ยเขาก็มีสารที่มาช่วยลดการอักเสบ แล้วก็มีสารที่มาช่วยในแง่ของการผลัดเซลล์นะคะ เติม whitening มาด้วยในแง่ของความขาวใสก็ถือว่าครบจบเลย คุณคุณที่มองหาสกินแคร์ที่ช่วยลดสิวนะ จบปัญหาหน้ามัน หรือว่าสกินแคร์ที่มาช่วยตัดวงจรสิวเนี่ยค่ะ La Roche-Posay สูตรนี้เป็นอะไรที่หมอแนะนำส่วนใครเคยลองใช้แล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยนะคะเผื่อเพื่อนๆจะได้ลองใช้ตาม และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมอก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กเรียมองไปแล้วค่ะ